ใช้ไปแล้วมันไม่ลอกนะมันใช้งานทนทาน มีเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ 4 จุด แล้วก็มี กล่องนะครับเรดาร์อยู่ตรงนี้นะครับ ไซส์ยางเนี่ยจะเป็น 265 60 R18 นะครับ เป็นเบาะคู่หน้าไฟฟ้านะครับ 8 ทิศทาง ตัวนี้เป็นกันชนท้ายเหล็กเข้ารูป สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเจมส์นะครับ หรือว่าพี่หมีขายฟอร์ดอีกแล้วเช่นเคยนะครับ วันนี้เจมส์อยู่นะครับที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับผม วันนี้นะครับเจมส์ก็อยู่กับเจ้า Next Gen นะครับ Wildtrak นะครับ คันนี้เป็น Next Gen Wildtrak 4x2 6 Speed นะครับ 149,000 บาท แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ เราไม่ใช่ตัวนั้นแน่นอนนะครับ เราพิเศษกว่านั้นครับ คันนี้นะครับคือเจ้าตัว 6 Speed เพิ่มแพ็กเกจนะครับ เพิ่มแพ็กเกจ 50,000 บาทนะครับ เรามาดูนะครับว่าออปชันของเขาเนี่ย 50,000 บาทมีอะไรเพิ่มกันมาบ้างนะครับผม 1 นะครับ Blind Spot Radar นะครับ 2 นะครับ กล้องนะครับ 360 องศารอบคันนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้เหมือนตัวท็อปเลยนะครับ 3 นะครับผม ระบบ Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go นะครับ ตัวนี้ใช้เหมือนตัวท็อปทุกประการนะครับผม ใช้งานได้จริงนะครับ อันนี้ทดลองแล้วนะครับ 4 นะครับก็คือระบบเตือนกันชนด้านหลังนะครับ 5 นะครับก็คือระบบเตือนกันชนด้านหน้านะครับผมอ่ะ อันนี้คร่าวๆ 5 อันนะครับ นี่ก็คือนะครับแพ็กเกจคร่าวๆนะครับของเจ้าตัวนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคันนี้เนี่ยเขาแต่งอะไรกันบ้างครับ เริ่มแรกครับเนาะ ด้วยไฟเนี่ยไฟหน้านะครับ ก็จะเป็นไฟหน้า C cam นะครับ Daylight C cam อยู่ตรงนี้นะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้า LED Multi Reflector นะครับผม นี่นะครับผมแล้วก็มีครอบไฟหน้านะครับ นี่สีดำด้านแบบนี้นะครับ มีกระจังหน้าครับ กระจังหน้าเนี่ยกระจังหน้าเป็นกระจังหน้า FORD นะ ตัวนี้เปลี่ยนตัวเก่าออกนะครับ ใส่ตัวใหม่เข้าไปนะครับ กล้อง 360 องศายังมีให้เหมือนเดิมนะ ตัวนี้นะ ส่วนไอตัว FORD เนี่ย ลูกค้าสามารถเปลี่ยนได้นะสีแต่ผมแนะนำว่าเอาเป็นสีดำด้านอย่างเงี้ย เพราะว่ามันไม่ต้องติดสติกเกอร์เพิ่มนะครับ มันจะทำให้ใช้ไปแล้วมันไม่ลอกนะ มันใช้งานทนทานตัวนี้ไม่ต้องห่วงนะ ถ้าเป็นสีดำด้านแบบนี้นะ อันนี้ผมแนะนำนะครับผม แล้วก็ครับชุดกันชนด้านหน้าครับ นี่ครับกันชนด้านหน้านะครับ เป็นชุด Y นะครับ นี่ชุด Y เป็นชุดครอบ Y นะครับ นี่สีดำแบบนี้นะครับ ตัวนี้ครับตรงกลางตรงนี้เนี่ยเราเลือกได้นะครับ ว่าจะเป็นสีบรอนซ์เงินหรือว่าสีดำนะครับ แล้วก็พิเศษครับ ด้วยความที่คันนี้เนี่ยเป็นคันที่เพิ่มแพ็คมานะครับ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ 4 จุด แล้วก็มีกล่องนะครับเรดาร์อยู่ตรงนี้นะครับนี่เหมือนตัว ท็อปเลยนะครับ เหมือนตัวท็อปเลยนะ ก็เรียกว่าตัวนี้ออปชั่นจัดเต็มนะครับ เพิ่มมาแค่ 50,000 บาทนะครับผมอ่ะ เราก็มาดูด้านข้างครับ ด้านข้างเนี่ยด้านข้างก็คิ้วล้อก็จะเป็นของชุด Y นะครับสีดำด้านนะครับเรียบๆแบบนี้นะครับสวยๆเนาะแล้วก็ล้อแม็กของเขาครับ เป็นล้อแม็กขอบ 18 นะครับออฟเซ็ตลบ ET ประมาณ 18 นะครับผม ไซส์ยางเนี่ยจะเป็น 265 60 R18 นะครับยางซูแม็กไทนะครับเนาะเป็นยาง AT นะก็เรียกว่าตัวนี้ก็ใช้งานได้นะครับก็ลุยได้ทุกที่ด้วยความที่เขาเป็น AT นะครับ แล้วก็ไม่ต้องยกนะครับตัวนี้ นี่ก็ใช้งานช่วงล่างเดิมๆได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องยกนะตัวนี้ นี่ครับผม ครับมาที่ด้านข้างครับด้านข้างครับกระจกมองข้างครับด้วยความที่มีกล้อง360องศาแล้วก็จะมีตรงนี้นะเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็มี blind spot radar นะครับ อยู่ตรงนี้นะตรงมุมกระจกนะครับเหมือนตัวท็อปเลยนะครับผม นี่เหมือนตัวท็อปเลย คิ้วกันศาสตร์ครับ คิ้วกันศาสตร์ตัวนี้คิ้วกันศาสตร์แท้จากศูนย์นะจะเป็นแบบนี้นะครับที่กระเบ้ารองมือจับนะครับนี่นะครับตัวนี้ใช้งานได้จริงนะครับ ภายในครับ ภายในของเจ้า Wildtrak นะครับก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับภายในของเจ้า Wildtrak เป็นเบาะหนังสีดำนะครับผมตัดกับด้ายส้มนะครับผมมีตัวอักษร Wildtrak นะครับ เบาะคู่หน้าเนี่ยเป็นเบาะคู่หน้าไฟฟ้านะครับ8ทิศทางนะครับผมเป็นคู่หน้านะไม่ใช่เบาะเดี่ยวนะครับเป็นคู่นะครับแล้วก็ตรงนี้ครับนี่ที่วางแก้วครับเรามีให้เลยนะครับไม่ต้องซื้อเพิ่มนะสำหรับ Wildtrak นี่นะครับ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเต็มรูปแบบเหมือนเดิมนะครับจากของเรา แล้วก็นี่ครับ sport bar ครับ sport bar ตัวนี้ก็จะเป็น sport bar ของ Wildtrak นะครับ นี่ติดมากับรถนะครับสวยงามใช้ได้จริงนะครับไฟท้ายนะครับไฟท้ายตัวนี้เป็นไฟท้ายอัปเกรดขึ้นมานะครับจะมีคำว่า Blind Spot Radar อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับพอมี Blind Spot Radar อยู่ตรงนี้เนี่ยทำให้รู้เลยนะครับว่ามีระบบเตือนกันชนด้านหลังติดมาด้วยนะครับตัวนี้ใช้งานได้นะครับใช้งานได้จริงด้วยนะครับผม มาถึงกันชนท้ายครับกันชนท้ายตัวนี้เนี่ยทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ จากกันชนท้ายเดิมครับเปลี่ยนเป็นรุ่นเดลต้านะครับเดลต้า 4x4 กันชนท้ายเหล็กตัวนี้เป็นกันชนท้ายเหล็กเข้ารูปนะครับสวยงามนะครับเราดูได้เลยนะว่าสวยงามนะเข้ารูปเป๊ะนะครับผม ไอตัวเซ็นเซอร์เนี่ยก็ใส่ได้เป๊ะเหมือนกันนะครับมาพร้อมห่วงแดงนะครับมาพร้อมห่วงแดงแล้วก็ตุ้มลากจูงตรงนี้ นี่นะครับผม นะสวยนะผมมองว่าสวยแล้ว นะครับกล้องท้ายก็มีเหมือนเดิมนะครับกล้องนะตรงโลโก้นะครับระบบ Easy Lift นะครับฝาท้ายผ่อนแรงมีให้เหมือนเดิมนะครับนี่นะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับรอบคันนะครับสำหรับเจ้า Wildtrak บวกแพ็คคันนี้นะครับราคารวมแล้วก็ 1,099,000 บาทไม่ถึงแสนนะครับถูกกว่าตัวท็อป 200,000 แต่ได้ออปชั่นของตัวท็อปมาใช้นะครับเรียกว่าคุ้มไหมฮะก็ไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วเนาะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ170 แรงม้า 405 นิวตันเมตรเกียร์ 6 สปีดนะครับเพิ่ม 50,000 นะครับได้แพ็คแบบนี้ได้ออปชั่นแบบนี้นะครับรออะไรกันอยู่ครับเนาะ ก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับสามารถนะครับทักเข้ามาหาเจมส์นะครับพูดคุยกับเจมส์ได้นะครับที่ 065-442-6261 นะครับ คอมเมนต์ด้านใต้หรือว่าเข้าไปที่เพจพี่หมีขายฟอร์ดนะครับ เจมส์นะครับเนาะยินดีให้คำแนะนำแล้วก็คำปรึกษานะครับ ในทุกๆท่านนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้เจมส์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ